รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ นะครับและท่านเป็นประธานที่ปรึกษา นะครับที่จะนะครับได้รับทุนการศึกษานะครับจากในระดับชั้นอนุบาลสองถอดถอดเสื้อกันหนาวออกครับ อ่าครับอ่านักเรียนมาเตรียมความพร้อมเลยนะครับ อ่าคนแรกนะครับที่จะได้รับทุนการศึกษานะครับเด็กหญิงวิลาวันนินรัตน์ครับคุณครูครับที่ไหนครับคุณครูอ่าเดี๋ยวน้องจะ
โอเคครับ
ศรีจันยิน ทุนการศึกษาในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเชิญเด็กเลยนะครับนะจุดเริ่มต้นของทุนการศึกษาเข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีความตั้งใจนะครับที่จะศึกษาหาความรู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก็ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับในนามของโรงเรียนวัดพุทธปราโมทนะครับซึ่งในวันนี้ท่านผู้อำนวยการอุกฤษฏ์ อุ่นชิน
เพิ่มจากทางวุฒิสภานะให้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการการศึกษาซึ่งผมก็จะมาดูการศึกษาด้วย แล้วก็นวัตกรรมเทศทหารและตลอดจน ผู้ใหญ่ใจดีก็มาทำโครงการนี้ ให้กับโรงเรียนวัดปราปราโมทนะก็ได้นำเรียนกับท่านรองผอแล้วว่าถ้าโรงเรียนนี้ถ้ากิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องเราก็ต้อง บูรณาการพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนะซึ่งเราก็ วันนี้เป็นโรงเรียนที่สองแล้วโรงเรียนที่หนึ่งที่ผมไปก็คือวัดแขใน
นะครับหาทุนการศึกษามามอบให้กับเรานะครับ
เรียนดีก่อนเนี่ย ได้เกรดเท่าไหร่ได้ได้เกรดเท่าไหร่ ไม่รู้ แล้วเราก็จะเป็นผู้ใหญ่มีคุณภาพต่อไปโอเคจับมือ อ้าว ผมดรสิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์นะฮะ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการการศึกษาการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมวุฒิสภานะฮะก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะที่เรามามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดพุทธปางปราโมทนะจำนวนหกทุน แล้วก็มอบโครงการอาหารกลางวันให้อีกหนึ่งนะจำนวน ห้าพัน บาทนะก็ คณะทั้งหมดวันนี้มีความยินดีที่เรามาร่วมกิจกรรมดีๆคล้ายวันเด็ก ย้อนหลังนะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพุทธปราโมทนะที่ได้สรรหาคัดเด็กที่เรียนดีแต่ขาดทุนนะครับนะเราก็ทำการมามอบทุนให้แล้วก็เร็วๆวันนี้ได้ทราบข่าวท่านรอง โรงเรียนว่ามีโครงการอยากทำโดม ของโรงเรียน ก็เดี๋ยวจะนำเสนอผู้ใหญ่ใน อบตให้นะฮะโดยท่านธงชัยที วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนที่มาในวันนี้ก็ทุกคนมีความปิติยินดีที่มามอบทุนในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็โครงการนี้นะครับก็เป็นริเริ่มโดยท่านประธานชาตินะครับ ที่จะอยากจะมอบทุนให้เด็กที่เรียนดีแต่ขาดแคลนแล้วก็ทางสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองก็เป็นสะพานบุญนะครับ โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่สองแล้วก็จะมีโรงเรียนที่สามที่สี่ที่ห้าและโรงเรียนต่อๆไปครับ
ครับผมนะครับนายธนวุฒิแก้วนุชรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพุทธิปรางปราโมทนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านดรสิทธิศักดิ์นะครับท่านประธานชาตินะครับแล้วก็คณะนะครับท่านรอง นะครับ รองผู้กำกับสน.บางศรีเมืองนะครับที่มาช่วยนะครับช่วยเหลือตั้งแต่นะครับไปเยี่ยมบ้านเด็กนะครับไปดูแลของนักเรียนโรงเรียนเรานะครับแล้วก็มาช่วยเหลือมอบทุนที่โรงเรียนเราวันนี้นะครับก็แล้วก็มีนะครับสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณครับ
อะไรของพี่ช้างเลยนะครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณครับ